ในยุคที่ยังไม่ทันสมัยเหมือนในปัจจุบัน สิ่งก่อสร้างในสมัยโบราณเขาใช้ปูนอะไร แล้วก็ใช้วัสดุอะไรในการก่อสร้าง การก่อสร้างในปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ปูนซีเมนต์ในการยึดหรือประสานอิฐให้ติดกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากเราย้อนไปในสมัยโบราณ หรือในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เทคโนโลยีมันยังไม่ทันสมัย แล้วสิ่งก่อสร้างในสมัยนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอิฐค่ะ แล้วพวกเขาใช้อะไรในการยึดหรือประสานอิฐให้ติดกันคำตอบก็คือปูนค่ะ แต่ไม่ใช่ปูนซีเมนต์เหมือนในปัจจุบันนี้นะคะ แต่จะเป็นปูนธรรมชาติแบบโบราณที่เรียกว่าปูนตำปูนหมัก คือปูนชนิดนี้นะคะ จะได้มาจากการที่เราเนี่ยนำเอาพวกเปลือกหอยแล้วก็หินปูนไปเผาไฟ แล้วมันก็จะได้มาเป็นปูนขาวค่ะ จากนั้นก็จะนำปูนขาวไปหมักจนตกตะกอนแล้วก็นำไปเคี่ยวกับพวกหนังสัตว์ ยางไม้ รากไม้ เปลือกไม้ แล้วก็น้ำตาลค่ะ มันก็จะทำให้ปูนเนี่ยมีความเหนียวแล้วก็คงทนค่ะ ปูนลักษณะนี้นะคะ เมื่อแห้งแล้วมันจะมีความพุนสูง เลยทำให้มันสามารถระบายอากาศได้ดี แล้วมันก็สามารถยืดหยุ่นได้ตามสภาพอากาศค่ะ เรื่องอิฐแล้วก็ปูนของชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ ยังพบในบันทึกของนิโคลัสแชแวตบาทหลวงชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามายังกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ค่ะ เขาได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เอาไว้ว่า อิฐของชาวสยามเนี่ยนะคะ นับว่าเยี่ยมกว่าที่ใดในโลก แล้วอิฐก็แข็งกว่าฝรั่งเศส รวมถึงปูนก็ดีกว่าฝรั่งเศสด้วยค่ะ และปูนขาวที่ชาวสยามใช้จะนำลงไปแช่ในน้ำชนิดหนึ่งที่มีสีแดง แล้วก็นำไปเคี่ยวกับหนังควาย เปลือกไม้แล้วก็น้ำตาลด้วยค่ะ ส่วนช่างปูนของชาวสยามเนี่ยนะคะ ก็จะใช้แค่เกียงไม้กับค้อนหนึ่งอันสำหรับไว้กระทุ้งอิฐค่ะ แล้วก็จะใช้เครื่องมือคล้ายมีดขอปาดปูนที่ทะลักออกมาให้เรียบ เมื่อปูนโดนแดดก็จะแข็งตัวเร็วใช่ไหมคะ ดังนั้นช่างก็จะมีหม้อน้ำไว้คอยพรมน้ำอยู่เสมอค่ะ แล้วช่างของชาวสยามก็สามารถคำนวณหรือทราบได้ทันทีว่าต้องใช้อิฐเท่าไหร่ ซึ่งมันน้อยมากที่จะพลาดค่ะ